สวัสดีครับ กับพวกผมนะครับแอนคุงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เกม Seven Knights นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปธรรมเนียมของผมนะครับ ทุกจบกระดานนะครับ ก็ วันนี้นะครับ จะจบกระดานที่ 16 นะครับ จบกระดานที่ 16 นะครับ ก็ 28 คูณ 16 มันจะได้ 448 วันนะครับ ก็เล่นเกมนี้มา 448 วันนะครับ ก็เล่นทุกวันนะครับ บางวันก็เล่นเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็ทุกจบกระดานนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับของผมนะครับ ก็จะได้ใบเลือก มา1ใบนะครับ เป็นใบเลือกอัศวินพิเศษนะครับ
May delivers good news!
ตอนแรกสมัยก่อนนู้นนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเฉพาะ Seven Knights นะครับ ตอนนี้ก็มีพวก4จักรพรรดิแล้วก็อดีต4จักรพรรดิมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ใบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเต็ม 40 ไปแล้ว 2 ตัวก็คือรูดี้กับเดโลนนะครับ สำหรับ 7K นะครับ แล้วก็ ส่วน 4 จักรพรรดิก็จะมีเอสกับสุนหงอคงนะครับ ที่เต็มไปแล้วนะครับ ลิโป้ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ลินนี่ ผม น่าจะ 32 นะ เทโอ 32 แล้วก็เจฟ น่าจะ 34 ใช่ผมน่าประมาณนี้ครับ ไอรีน 34 คิด 34 มั้ง สไปซ์ 38 ลาเชล 32 น่าจะจำไม่ผิดนะครับ ก็งวดนี้เดี๋ยวผมเลือกสไปซ์อีกแล้วกันนะครับ จะได้เต็มไปอีก1ตัวนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวไม่คิดกับเจฟนะ แต่ว่าจะเลือกเจฟก่อนนะครับ หรือไม่ก็ไอรีน 3 ตัวนะครับ โอเคนะครับงวดนี้ผมเลือกสไปซ์นะครับ เพราะเตรียม วัตถุดิบไปมากมายนะครับ ไว้อัปเกรดอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกนะครับ สไปซ์ตัวที่ เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือครบ 40 แล้วนะครับ เก็บของนะครับ อันนี้คือของที่เล่นวันนี้นะครับ ตาม quest ต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนพวก ปลุกพลังนี่ก็เก็บไว้นะครับ นี่ก็จะได้ตรงนี้อีกตัวนึงนะ ลุกนี่ก็เต็ม 40 แล้วนะครับ ก็ ใบเลือก เดี๋ยวเขามาเลือกแล้วกัน
What goes around comes around.
นาจายังไม่เต็มนะครับ เค้กถั่ว ได้4ดาวนะครับ ส่วนมากก็คือ จะใช้ ไปตีด่านนะครับ แล้วเก็บเอาพวกอุปกรณ์ปลุกพลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเล่นมา 448 วันนะครับ กับ การเล่นไปเรื่อยๆแบบชิลๆนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงครับ ส่วนใบเลือกนะครับ ของ อะไรนะ ธาตุนี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับขอวางแผนนิดนึงนะครับ ก็ต้องเลือกอะไรดีนะครับ โอเคเรามาดูนะครับ นี่คือตัวที่ผมมีอยู่นะครับกับการเล่นมา448วันนะครับ แบบ ไม่เติมเงินนะครับ ไม่ได้เติมเงินนะครับก็คือเล่นฟรีนะครับ คือของเนี่ยไม่ได้มีใส่ทุกตัวนะ ก็มีใส่บางตัวแค่นั้นเองนะครับ เช่นปาร์ตคาร์นี่เขาก็เอามาใช้กันเยอะแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำของใส่ให้นะครับ เพราะบางตัวใส่ก็ยังไม่ได้ตีบวกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้อง เราต้องไปตีหาไง เก็บ รูบี้บ้างอะไรบ้างไปเปิดบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ได้มาบ้างไม่ได้บ้างนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนไหนตัวที่ใช้ส่วนมากผมจะเน้นตัวที่ใช้หาของนะครับ ก่อนนะครับแล้วตอนหลังๆก็คือค่อยมันเริ่มจัดตัวที่ใช้ต่อสู้พวก arena บ้างอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นแต้ม arena ผมจะไม่สูงนะครับ เราหาของให้ เต็มก่อน นะครับ นี่นะครับ โอเคคิดไอรีนเจฟ34นะครับ เทโอกับลินนะครับเทโอนี้ต้องมีกันทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าช่วงปีใหม่เขาแจกนะครับแต่ประเทศไทยดีนะครับคือมีกิจกรรมเยอะนะเพราะผมว่า น่าจะได้ตัวกันง่ายคามาก็30เองนะครับ ริโป้ก็30นะครับ ก็เดี๋ยวปั้นไปปั้นไปมันก็ เนี่ยมันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับที่ยังไม่เต็มนะครับคือเล่นมา400กว่าวันเนี่ย เหลืออยู่ประมาณเนี้ยนะครับก็คือตัวซ้ำๆไม่กี่ตัวละเท่าที่ผมนับนี่ก็คือ ประมาณน่าจะประมาณ10ตัวได้มั้ง ก็คือหมดละนะครับก็คือต้องรอตัวใหม่ออกมานะครับคือถ้าเกิดล็อตนี้เต็มก็คือหมดละ ผมคาดว่าอีกไม่กี่วันก็ ไม่กี่กระดานอะเช็คชื่อไม่กี่กระดานเพราะผม limit break ได้ค่อนข้างเยอะมากช่วงหลังๆนี้ถือว่าเร็วเร็วมากนะครับ แล้วก็พวกพีน่าก็ไม่ได้ใช้นะครับนี่ ตัวพวกนี้ก็เต็มไปหมดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้อง อะไรนะเตรียมธาตุมืดไว้ของสไปซ์นะครับก็ มีหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ธาตุน้ำนะครับวันนี้วันอังคารนะครับพรุ่งนี้วันพุธก็น่าจะเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเดี๋ยวก็ limit break 1ตัวนะครับ ดังนั้นธาตุดิน ไม่ดีกว่า ธาตุดินมีไปรออยู่แล้ว ก็น่าสนใจ แต่ธาตุดินมัน เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับก็คือเจคมั้ง นะครับดังนั้น ใบเลือกเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะไปเลือกธาตุอื่นแล้วกันนะครับน่าจะเป็นธาตุไฟแล้วกันนะครับ โอเคเพราะผมมีธาตุไฟที่ต้องอัพอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือไปหลงครับไปหลงจะเต็มแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคการ limit break นี้มันจะได้อะไรบ้างครับอย่างแรกเลยครับ มันได้โทปาสนะครับนี่นะครับ ทรัพย์สมบัติก็มีอยู่ประมาณนี้ครับมีไม่เยอะนะครับใช้ไปบ้างอะไรบ้างนะครับ รูบี้นี่ใช้เรื่อยนะครับมีโทปาส400กว่านะครับ ก็ค่อยๆเก็บมานะครับ เราจะใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ชิ้นส่วนปลุกพลังนี้ก็คือใช้วิธีไปตีตำ dungeon เอานะครับ ไม่ซื้อนะครับ ผมเคยซื้ออยู่ครั้งหนึ่งใช้โทปาสไปซื้อก็คืออีวานนะครับอยากลองดูนะครับเลยรีบ awake นะครับแต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ใช้วิธีไปตีเก็บเอาดีกว่านะครับและอย่างแอลิเซียผมก็ยังไม่มีด้วยนะครับเปิดแล้วแต่มันไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของที่ผมเอาไป ตีบวก หมดแล้วเหลืออยู่ประมาณนี้เองนะครับไม่เยอะนะครับแต่ก่อนมีอยู่เยอะมากนะครับ โอ้ยมีหินตั้งหลายก้อน อันนี้ยังไม่เต็ม นะครับอัปเกรดหน่อยครับ นี่ ใช้หินสักหนึ่งก้อนจะเต็มไหมนะครับ ไม่เต็มอีกนะ โอ้ ไม่เต็มเลย โอเคต้องใช้หลายก้อนแล้ว โอเคได้เต็มไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ส่วนมากก็ทำ quest ได้มานะครับ ทำ quest ร่วมกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ของมาเยอะนะครับโอเคนะครับ ก็มารายงานความก้าวหน้านะครับสำหรับคนที่เล่นฟรีนะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราเล่นฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเร็วๆหน่อยก็อุดหนุนเกมนะครับเติมนิดนึงนะครับ กล่องเมย์ก็น่าจะ สะดวกดีนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เติมนะครับผมทำกิจกรรมกับเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เนี่ยครับเล่นมาปีกว่านะครับเป็นเกมหลักที่ผมเล่นอยู่เลยนะครับแต่บางทีก็ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันพอให้หายคิดถึงนะครับ กับการรายงานความก้าวหน้านะครับ 448 วันนะครับ กับจบกระดานที่ 16 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มขึ้นกระดานที่ 17 นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบาย